<laughs> ทีแรกก็คิดว่าเขาปรับปรุงเฉยๆนี่ชายคา เขารื้อเขาทุบเลยอ่ะ ทีแรกเขาก็รื้อแต่หลังคาก่อนก็ยังมืดๆก็คิดว่าเขาเปลี่ยนหลังคา อ๋อนี่เขารื้อหมดเลย เดี๋ยวไปดูสูงกว่านี้สิ เหลือไว้เพียงตำนาน ชายคา อ่าฮะนี่เขารื้อแล้ว น่าจะรื้อมาหลายวันแล้วล่ะโครงเหล็กอะเห็นไหมอันนี้โครงเหล็กหลังคาเลย น่าจะรื้อหมดเลยมั้ง โอ้โห ตำนานเลยนะเนี่ย <laughs> นี่บิ๊กซี ตลาดเย็น อีกมุมหนึ่ง <laughs> โอ้ บรรยากาศดี ไม่ร้อนเลยลมเย็นๆพัด นี่บิ๊กซี ชายคา